ค่ะนี่ก็คือบรรยากาศในยามเย็นนะคะ ที่คุณแม่กำลังตัด กล้วยให้นะคะ อันนี้ให้ทุกท่านได้ชื่นชม แล้วก็เดี๋ยวเราจะเริ่มตัดใบตองนะคะ ได้ใบตองสักประมาณสิบก้านก็พอนะหมา เอาเป็นใบก้านไปเพราะว่าจะทำสักประมาณคู่หนึ่งเพราะว่าเราจะทำใบสีเป็นใบสีพรมนะคะ เพื่อที่จะ ทำขึ้นในช่วงเข้าพรรษา แล้วก็อาจารย์ต้องการที่จะบูชาพระเป็นพิเศษนะคะ ดังนั้นก็เลยต้องทำใบสีจริงๆไปซื้อก็ได้ แต่ว่าอาจารย์มองว่าการที่เราได้นำใบกล้วยนะคะ จากที่เราปลูกเอง จากที่คุณแม่ท่านปลูกเอง เราก็ตั้งใจประดิษฐ์ขึ้นมานะคะ สวยไม่สวยไม่ว่ากัน แต่ด้วยใจของเราเนี่ยเรารู้สึกว่าเราเต็มที่นะคะ เต็มที่กับกับการทำอย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้ใบกล้วยเนี่ยเห็นไหม นะคะอาจารย์มองว่าผลบุญความละเอียดอ่อนเนี่ยมันมากกว่ามันดีกว่านะคะ มันดีกว่านั่นเองนะคะ <coughs> นี่เห็นไหมอันนี้ก็คือทางทิศตะวันตกของบ้านนะคะ อันนี้คุณแม่นะคะ ก็ท่านก็เลยเคยสอนเสมอว่าอย่าดูถูกแม้นรั้วเพียงเล็กน้อยรั้วบ้านนิดนึงค่ะมามีให้เดี๋ยวให้ให้ไอ้อันนี้มันหมดก่อน ให้ยางมันไหลออกเยอะๆก่อน นะคะรั้วแม้นเพียงเล็กน้อยนะคะเท่าคืบเท่าวาก็สามารถปลูกผักได้ปลูกต้นกล้วยได้เขาให้ร่มให้ร่มไม่พอนะคะเขาก็ยังให้พื้นที่ของเรานั้นมีสีเขียวนะคะแล้วก็มีอากาศที่บริสุทธิ์อันนี้สังเกตดูเห็นไหมคะว่าคุณแม่ท่านลงต้นลำดวนเห็นไหมคะแล้วก็ลงต้นขนุนนะคะลงต้นลำดวนแล้วก็ลงต้น มะนาวนะคะแล้วก็ลงต้นมะละกอพันพันพันเตี้ยนะคะแล้วก็ลง ต้นแคนะคะดอกแคนะคะซึ่งถือว่าเป็นผักที่สามารถทานได้นะคะอันนี้ดอกกล้วยต้นกล้วยนี้ให้ผลแล้วนะคะท่านผู้ชมเนี่ยคุณแม่ปลูกไว้ฝีมือคุณแม่หมดเลยนะคะแต่ละวันก็จะมีคนเข้ามาซื้อนะคะถ้าอาจารย์ได้มีโอกาสกลับบ้านก็จะโทรมาถามท่านก่อนว่า <coughs> ว่ามีกล้วยขายไหมนะคะคุณแม่ก็บอกว่ามีมีอยู่ประมาณหนึ่งเครือที่ตัดได้แล้วนะคะสองเครือสามเครือก็ตัดได้แล้วมางวดนี้ท่านก็บอกว่ามีอยู่ประมาณสามเครืออาจารย์ก็บอกว่าเหมาหมดเลยนะคะเพราะอาจารย์จะเอาไปบ่มแล้วก็ไว้สำหรับถวายพระยามเช้าแล้วก็อุทิศบุญให้คุณพ่อนะคะเพราะว่าคุณพ่อของเราไปอยู่บนสวรรค์แล้วนั่นเองนะคะก็คือท่านเสียชีวิตนั่นเองนะคะด้วย ด้วย วัยชรานะคะ ท่านจากพวกเราไป ดังนั้นอาจารย์ก็จะหมั่นทำบุญนะคะ ไปตักบาตรยามเช้ากรวดน้ำแผ่เมตตาให้ท่านนะคะ ให้ท่านได้เห็นกล้วยที่คุณแม่ปลูกกับมือนะคะ แล้วก็ คุณแม่ก็บอกว่าไม่ยอมแต่งงานใหม่เลย คุณแม่บอกว่าฉันไม่อยากแต่งงานใหม่เพราะฉันรักพ่อเธอ นะฉันไม่ปั่นใจไปให้คนอื่นหรอกเพราะลูกหลานฉันโตแล้วฉันอายุมากแล้วฉันก็ชอบทางสงบฉันก็อยู่บ้านนะคะดูแลหลานไปวัดทำบุญนะคะแล้วก็หาหามุมสงบอะไรประมาณนี้
ไม่แก่เท่าไหร่เนาะ
ยังนะมามีมันยังอ่อนๆอยู่เลย
สองพ่อแม่ตา
ใช่ใช่ใช่ยังอ่อนๆอยู่เลยทีนี้หาใบตองหาใบตองนะมา ตอนนี้หาใบตอง
เกลียวอยู่นั่นน่ะ จะไปถอดประตู
ไหนเกลียวอยู่ใส่อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว